การเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนอกจากภารกิจทางการทูตที่สำคัญแล้วยังมีอีกหนึ่งสีสันที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนั่นคือบอดี้การ์ดหญิงผู้ติดตามอารักขาความปลอดภัยซึ่งโดดเด่นทั้งความสวยและความสามารถจนหลายคนอดไม่ได้ที่จะหลุดโฟกัส บอดี้การ์ดหญิงคนดังกล่าวคือหยานเยว่หรือที่สื่อจีนยกย่องให้เป็นบอดี้การ์ดหญิงที่สวยที่สุดของจีนเธอมีประวัติที่ไม่ธรรมดาเคยทำหน้าที่คุ้มกันบุคคลสำคัญระดับโลกมาแล้วมากมายรวมถึงอัสมาอันอัสซาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของซีเรียหยานเยว่เกิดในครอบครัวที่เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้เธอหลงไหลในวิชาการต่อสู้ตั้งแต่เด็กฝึกฝนอย่างหนักจนมีความสามารถโดดเด่นเคยคว้ารางวัลจากการแข่งขันมาแล้วมากมาย หลังสำเร็จการศึกษาเธอผ่านการประเมินอย่างเข้มงวดจากสำนักงานความมั่นคงแห่งสำนักงานกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนจนได้เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับผู้นำประเทศต่างๆที่เดินทางเยือนจีน ความสามารถของเธอไม่ธรรมดาทั้งการยิงปืนการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านอกจากนี้เธอยังมีบุคลิกที่สง่างามสุขุมแต่แฝงไปด้วยความเฉียบขาดทำให้หลายคนต่างชื่นชมในความสามารถและความงามของเธอ การปรากฏตัวของหยานเยว่ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและจีนแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากรหญิงของจีนที่มีความสามารถทัดเทียมบุรุษ